ไหน ยายยายได้เลขมาเหรอ
ได้แค่นี้แหละ
โอ้ยายได้เลขมาแล้ว
จ้ะ
ห้อม ยายได้เลข
ได้เมื่อคืนนี้อ่ะ
ยายฝันได้เมื่อคืน แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับวันนี้นะครับผมไปตามให้แล้วเด้อสำหรับตัวเลขของคุณยายยี่สิบห้าปีไม่เคยพลาด งวดนี้นะครับคุณยายนัดผมแล้วนะครับบอกว่าจะให้เลขโค้งสุดท้ายนะครับ เอฟ ซี ผมคงได้ชมคลิปที่แล้วรอกันทั้งประเทศเลยบอกว่าให้ไปตามให้ได้สำหรับตัวเลขของคุณยายผมมาตามให้แล้วนะครับคุณผู้ชมชมคลิปนี้ให้จบแล้วก็แชร์กันไปแชร์กันไปใครแชร์ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยขอให้สุขภาพแข็งแรงถูกหวยรวยเบอร์รวยรวยรวยกันทั้งประเทศไปเราเข้าไปหาคุณยาย ที่ให้เลขหกงวดไม่เคยพลาดที่ผมตามนะที่คุณยายบอกผมว่าหกงวดมาแล้วไม่เคยพลาดเดี๋ยวเราไปตามงวดที่เจ็ดกันไป ไปกันเลย ไหน ยายยายได้เลขมาเหรอได้เลขมาแล้ว
ได้แค่นี้แหละ จ้ะ
ห้อม ยายได้เลข
ได้เมื่อคืนนี้อ่ะ
ยายฝันได้เมื่อคืน โอ้
ได้แค่นั้นเลย
โอ้ ยาย เบานู่นหน่อยเดี๋ยวจะถามยายเบาโทรทัศน์หน่อย
อะไรนะ
เบาโทรทัศน์หน่อยยายเออยายดูช่อง Khon Surin TV ด้วยนู่น
ว้ายเปิดเปิดไม่เป็น
เปิดไม่เป็นปิดไม่เป็น อ่ะเดี๋ยวเบาเสียงก่อนอย่างนั้น
ตาตาเองก็เปิดไว้อะ โอ้ยไม่รู้ไปไหนเมื่อกี้อะ ไปเอายาคั่วละมั้ง
อ่ะ ยายเบาเสียงไว้ก่อนเด้อ
จ้า
นี่ปู่สามแปดแปด เดี๋ยวมาถามยายก่อนยายยายมานั่งนี่ยาย ยาย เป็นไงเรียกฝันหมด
อืมแค่นี้แหละ
ฝันว่ายังไง
ก็เขาก็มาบอกเลยตัวเนาะ
เป็นใครมาบอกยาย
ก็เป็น คนเขาเคยบอกถูกนั่นแหละแต่ว่าจะออกหรือไม่ออกก็ยังไม่รู้
อ่า ครับ เป็น
ไม่ได้สัมผัสตั้งนานแล้ว
เป็นคนที่บอก
อืม
ถูก คนนั้นคืออะไรนะ เจ้าหญิงนั่นบอกที่ว่าอะไรไม่ใช่เจ้าหญิง
อืม
เป็นนางฟ้า
อืม
นางฟ้าบินมาบอก
อืม
นางฟ้าห้าพระนางหรือว่านางฟ้าพระนางเดียว
อืมเขาอยู่ตรงนี้นี่ต้นไม้ใหญ่นี่
บอก
เออ
อ๋อ หยุด
เขาว่าอาแม่อาแม่ อาแม่ไม่สบายหยุดเลยหยุดเลย
ว่าเขาว่าอาแม่ไม่สบายจะจะให้โชค
ให้หยุดเลยเขาให้โชคแล้วแต่แม่ไม่เอาตามเขาพูด
ให้โชคแล้ว อืม
แม่ไม่ได้เอา
อ๋อ
เขาเลยจะเลิกบอกเลย
ครับ
ไม่บอกแล้วอาแม่ห้าร้อยคูณเลยห้าบาทคูณห้าบาท
ฮะ ห้าบาทคูณห้าบาท
เขาบอกว่าเขาเสียใจ
อืม
เออเขาพูดอย่างนั้น
ครับเมื่อคืนเขาเลยมาบอกเลย
อืมมึงก็จะเอาก็เอาไม่เอาก็ไม่รู้เด้อเขาว่า บอก
อ๋อ
แบบแค่นี้แหละ
อืม
ไม่รู้จะออกหรือไม่ออกกันแล้วแต่ไม่เด้อแล้วแต่ยายเขาอะ
อ๋อ
ก็เขาก็บอกหลายงวดแล้วเนาะ
ครับ
ได้อยู่ทุกงวดแต่
ถูกมาแล้ว ถูกมาแล้วกี่งวดนะ
หกหกงวดแล้ว
หกงวดซ้อนแล้ว
ห้าคูณห้าสามคูณสามสิบคูณสิบยี่สิบคูณยี่สิบ
อืม ครับ
มันก็ได้อยู่ห้าหกเจ็ดแปดพันแค่นั้นแหละ
อืม
ถ้าเราเอาตามเขาบอกนะ
ครับ
โอ้ยปุ้ยนึ่งพุ่นแล้ว
ถุงปุ๋ยหนึ่งเอาบ่เบิด
เอาบ่เบิดอีหลี แต่บ่เอานะจ่าป้อมจ่าบ่เอา
อืม ครับ
เอาห้าบาทคูณห้าสิบคูณสิบยี่สิบคูณยี่สิบ
อ๋อ
ลูกเลยเขาเอาห้าสิบคูณร้อยคูณเขาก็ฝากมาให้อยู
อื่ ม
จ้ะคนละพันสองพัน
เป็น คนละพันสองพันเขาก็ถูกคนละ
เออ
พันสองพันลูก
ยี่เขารู้ว่าแม่มีเงินพอใช้แล้วก็ไม่ให้หรอก
ครับ เออ ก็
เขารู้ว่าแม่น่ะเก็บเงินได้พอใช้แล้ว
ครับ
แม่จะบอกว่าแม่ไม่มีเงินห้าร้อยคูณห้าร้อยบอมีห้าบาทคูณห้าบาท
ครับ <laughs> ยายซื้อ ห้า บาท คูณ ห้า บาท ยายไม่ซื้อเยอะ
จ้ะ เลยคือว่าเลิกบอกเลยนะบอกแบบนี้เลิกบอกเลยนะ
เออ
ว่าห้วยไม่บอกกันแล้วไปเถอะ
<chuckles>
เขาว่าไม่บอกเลยนะแม่เขาว่า
อืม
ก็ก็แม่เก็บเงินได้พอใช้แล้ว
ครับ
อันนี้เพราะอนายมาหาเขาบอกบอกไปก็ไม่แน่หรอกเขาว่าแต่ก็บอกไปก็หักอานายกับไอ้นาง
ครับ ฮักอานายครับผม
เออหักนะ
ครับ อือฮึ
พวกเขาได้หักอีหลีหรอก
โอ้โฮพวกอะไร เขาเรียกอะไรนะ
เขาเคยเห็น
นางฟ้า
จากเขาเคยเห็นมูเจ้ามาสองคน
ครับ นี่วันนี้ก็เอาหมากมาฝากด้วย
เอามามาฝาก
เออ เอาหมากมาฝากคุณยายด้วยหมากนี่
อาละรู้ไหม ถ้ายายเป็น
สิ่งที่คนเฒ่าชอบเลย
เป็นเป็นแรงจนขาดหมากขาดผู้เด้
คือหมาก ฮะ
กินไม่ได้ที่ไหนตั้งแต่นู่มาปางนั้นน่ะ
อ๋อ ไม่ค่อยได้กิน
อยู่หาโมสี่ห้าครั้งหมด
อืม
สุรินทร์รวมเพศหมดไปสามหมื่นสี่หมื่น
เข้าสุรินทร์รวมแพทย์ด้วย
เอ้ยสุรินทร์รวมเพศคืนละหมื่นสอง
อ๋อ อืม
เพลงเพลง
ครับ
ก็เลยหยุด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 ข่าว
หยุด
ให้มันเป็นไปเลยมันเป็นอะไร
เออ <laughs>
เขาหักทีหักอีหลาเองพวกเขาทั้งห้าคน
แม่นางทั้งห้า
เขาเหมือนเจ้าแต่ว่านี่ผม
อืม ผมยาว เขาผมยาว
โอ้ยผมยาวแค่นี้
ยาว
นี่คุณเหมือนนี่นางนี่
ครับ
สวยสวยสวยมาก
อืม เขาสวยมาก
แต่เขาไว้ผมยาว
อืม
เขาเดินตามกันกิ๊ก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 อ่ะแม่ไม่ต้องพูดไม่ต้องเอาไม่ต้องให้แม่แม่ห้าร้อยคูณเอาเด้อเออห้าบาทคูณห้าบาท
ห้า บาท คูณ ห้า บาท <chuckles> งวดที่แล้ว ก็คืออะไรนะ
หมดที่แล้วได้ยี่สิบบาท
ได้ ยี่สิบ บาท
ยี่สิบคูณยี่สิบ
<chuckles>
หมวดที่อะไรนะ หมวดออกอะไร
แปดแปด
ไม่แปดแปด
แปดห้า
บาได้เยอะอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวหมวดวังหกสามหกสี่อ่ะ
อ๋อครับ
จมจมเลย
เต็ม ๆ เลย
เต็มเต็ม
อืม
บอกแค่สองตัวเอง
อืม หก งวดซ้อนแล้ว
จ้ะ
งวดนี้เพิ่นยังไง เพิ่นบินมาบอกเลยบ่งวดนี้
หมวดนี้แกฉันเดินไปตลาดนัดกลับมาก็เลยนั่งขอ
อืม นั่งขอเพิ่นอ๋อ
จ้ะ
เพิ่นก็มากระซิบเลย
เออเพื่อนก็มาว่าเออเออแม่เราจะเอาเอาอย่างนี้ถ้าถูกไม่ถูกไม่รู้ดอกเด้อเขาว่า
อ๋อ ถ้าถูกไม่ถูกไม่รู้หรอกเด้อ
ก็แม่ไม่เคยซื้อเยอะ
เออ
มันซื้อไอ้ที่เราไม่ซื้อเนี่ย
ครับเออ ถ้าถูกไม่ถูกก็
ได้อะไรนั่น
ก็ไม่รู้หรอกเด้อ เพิ่นว่า
จากเขาว่าอย่างนั้นเลยเขาไม่รับประกันดื้อแม่กี่โบกแม่หลายหลายหลายหมวด
อืม ครับ ครับ
เป็นสิบสิบปียี่สิบปีแม่ก็เอาอย่างนั้นตลอดมันเป็นอะไรวะ
อืม งวดงวด
ทุกสะ
หก ให้ หก มาแล้ว หก งวดแล้วซ้อน ตั้งแต่ผมไม่ได้มาถ่ายหก
เออ
งวดซ้อนแล้ว
โอ้
งวดนี้เป็นงวดที่ เจ็ด
อืม
โอ
มันแล้วมันจะออกเจ็ดเก้าบ่วิ
้ เจ็ดเก้า ก็สวยนะ
นั่นแหละหวยลาวมาออกเมื่อคืนนี่ดิ
เจ็ดเก้า
จ้ะ
อืม
มันได้แค่สิบบาทเอง
อืม งวดนี้เพิ่นกระซิบ
ซื้อตัวไหนตัวนั้นนะแต่ไปห้าคูณห้ากับสิบคูณสิบ
อืม
เอ้ย
เพิ่มจำนวนเอา
แต่มันบาทละร้อยเนาะ
อ้าว อันนี้คือเขียนไว้นานแล้วบ่นี่
เขียนเมื่อกี้นะนี่แหละยายไม่ได้เรียนแต่ยายก็เป็นแค่นี้แหละ
ตัวนี้เพิ่นมากระซิบบอกเลย สอง
เขียนมันมีแค่นี้เลยนี่
อะไรนี่ยายเลขอะไร
เอ้าก็สองสี่สี่กับศูนย์ศูนย์ไง
สองสี่สี่ กับ ศูนย์ศูนย์
เออ
งวดประจำวันที่ สิบหก
เออ
เดือนพฤษภาคม
อืม
ยายให้แค่นี้แหละเด้อ
จ้า
สอง
สี่สี่กับศูนย์ศูนย์ล่างนี่ศูนย์ศูนย์นี่
ส ล่างบนให้ ศูนย์ศูนย์
เออ
บนให้ สองสี่สี่
เออ
เลขคู่ที่อย่างนั้นงวดนี้
ไม่รู้คู่ไม่คู่ก็ไม่รู้นะ
นี่ลายมือยายนะครับ
ยี่ก็ยายเขียนเป็นที่ไหน
สองสี่สี่ กับ ศูนย์ศูนย์ ให้แค่นี้ งวดนี้
จ้า
ไม่ให้เยอะ
อืม
นางฟ้าทั้งห้ามากระซิบบอก
สามสาม
เอาเที่ยวนี้ เที่ยวนี้สาม
ทีนี้มาสาม
เที่ยวนี้มาสาม
อืม
มากระซิบบอกเลย
ถ้าถ้าในบ้านแหละมีห้าคน
โอ้ นี่อยู่คนละที่
ต้นไม้
ตรงต้นไม้
อันนี้เขานางไม้เขา
อืม
นางไม้เหมือนเขามาลำเต้นนั่นแหละ
โอ้ เพิ่นรำมาด้วย
เอ๊ะเพิ่นก็บินมาตามกันลายลาย
อืม
มาถึงก็มายกมือ
อ๋อ
หลายครั้งแล้วแล้วพอแต่มันออกมาก็ตามมามาได้
<chuckles>
แม่ก็เลยจื้อเหมือนกันเลยก็ไม่อยากสัมผัสมันไม่อยาก
ครับ อืม
เพราะว่าเราเรามันมันใจไม่ถึงอ่ะ
อือ ๆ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 
พอมันออกมาเออเอาแม่
อือฮึ อืมอืมอืม
จ้ะ
นางไม้เพิ่นมากระซิบบอกแล้ว
อืมอืมอืม
เพิ่นบินมาเลย
เออ
บินมาหายาย
เออ
คือโค้งสุดท้ายแล้ว มาบอกเมื่อคืนบ่
เออ อืม
เมื่อคืน
บอกแค่นี้เลย
โอ้เพิ่นบอกแค่นี้แหละ เมื่อคืนเนาะ
จ้ะ
อืมอ๋อนางไม้
ไม่รู้มันจะในสักแค่ไหนคือดูดูมันไป
อืม ครับ
ก็เลิกบอกแล้วนะแม่เลิกบอกแล้วนะแม่
อ๋อเพิ่นจะบอกงวดนี้
มึงจะบอกหมดสุดท้ายนะเลิกบอกแล้วนะแม่
งวดนี้จะให้สุดท้ายแล้ว
อืมเลิกบอกแล้วนะแม่
อ๋อ ไปขอก็ให้เหมือนเดิมแหละเนาะ
เลิก เลิกพอแม่ไปล่ำขอไปขอถ้าไม่เป็นไรไปล่ำขอเลย
อืม ไปรำขอเลย
มาขอมาบอกอีกอันนี้มันล่ำไม่ได้แล้ว
เออ เออ
เสียงลำเสียงแคนหายต่อหน้าต่อตา
ครับ
พูดก็พูดไม่ชัดเลยจ้ะ
อืม
ก็เป็นหมอลำเก่าสมัยแต่ก่อนตั้งแต่อายุยี่สิบ
แม่อยากฟังเสียงว่าอยากฟังเสียงตัวเลขแม่
เล่นไปถึงอุบลนู่น
อยากฟังเสียงตัวเลขเพิ่นให้ตัวไหนนะ
ก็นั่นเลยแค่
ให้ตัวไหนบอกผมหน่อย
ก็มีแค่นี้เลยจ้ะ
เลขอะไร
อันนี้ดื้อ
อืม
อันนี้มันมันโตหนังสือเมมันสองสี่สี่กับศูนย์ศูนย์เด้อ
สองสี่สี่
อืมกับศูนย์ศูนย์
กับ ศูนย์ศูนย์
จ้ะ
อ๋อสองสี่สี่
เลข เลขแม่เป็นอย่างนี้เลยไม่ไม่ชัดไม่ชัด
อืม
เราต้องจำเอาเอง
ต้องจำเอาเอง
แล้วก็เขียนใหม่ก็ได้
ครับสองสี่สี่
ศูนย์ศูนย์
กับศูนย์ศูนย์
จ้าปะนอนเออสามตัวกับสองตัว
ให้แค่นี้เนาะแม่เนาะ สามตัวกับสองตัวสองสี่สี่กับศูนย์ศูนย์นะครับ
เออ แต่ไม่
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ